กับเปิดรอบสื่อในวันนี้ครับมาจากวันสองได้เปิด
อะไร
เปิด
ภาพยนตร์วันนี้ครับ
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างคะ
ไปนี่
คนเยอะมาก
เลยเหรอครับ
แล้วพูดเลยครับ
ครับก็ขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับสำหรับงานวันนี้ก็ ยิ่งใหญ่ครับ
ค่ะ
ยิ่งใหญ่ครับ ก็อยากให้ทุกคนแฟนคลับทุกคนมาเยอะเลยครับแล้ว ทุกคนมีแฟนคลับทุกคนครับผม
กับ
กับก็มีหรือเปล่า
มีครับมีมีแฟนคลับจีนด้วยนะครับ
มี
แบ่งไว้จากฟุกครับผม
ได้เริ่มสำหรับรอบรอบสื่อวันนี้แล้วยังไงครับมาจากการสยองบอย
อะไรนะครับ
เปิดเปิดเป็นรอบสื่อแล้ววันนี้ครับ
ครับผม
ความรู้สึกของเรา
ก็ดีใจครับดีใจที่มีกระแสผลตอบรับนะครับ เพราะว่าเป็นหนัง ซี จี เอ่อล่าสุดที่แบบว่าเอ่อเราเรามีนักแสดงทั้ง วัยรุ่นที่มีคนติดตามมีแฟนคลับเยอะแล้วก็ ซี จี เราก็ เอ่อ ดีครับ
spoil ซี
ครับผม
ซี จี
ใช่ครับ อยากให้ทุกคนเข้าไปชมกันครับ
มันจะน่ากลัวหรือว่าเหมือนจริงอะไรที่บอกว่า
ก็เหมือนจริงครับเป็นเป็นเป็น ซี จี ที่จระเข้ที่เหมือนมากที่สุดแล้วครับตอนนี้ครับผมแล้วก็เป็นทีมงานระดับเมืองนอกครับครับผม ครับผม
ทุ่มทุนเลยสำหรับ ซี จี
ใช่ครับ ทุ่มทุนมาก
พี่ออกงานครับยังไงบ้าง
ครับ
เราเล่นกับซีจง ซี จี เราว่าเออมันยากง่ายยังไงบ้างครับ
ครับก็เล่นกับ ซี จี ก็ต้องใช้จินตนาการนะครับว่า จระเข้ เอ่อเร็วแค่ไหนตัวใหญ่แค่ไหนอะไรเงี้ยครับใช่แต่ก็ดีที่พี่พี่บอยเขาปั้นจระเข้ ขึ้นมาให้ครับลงทุนปั้นจระเข้ขึ้นมา
mock up mock up
เป็นหัวครับใช่เป็นหัวซึ่งใหญ่มาก ใช่ก็เหมือนจริงมากครับเห็นแล้วแบบกลัวเลยทำให้เราไปใช้ในจินตนาการได้ได้ดีครับ
สำหรับบทของเรามันน่าติดตามขนาดไหนกับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
ครับก็เรื่องนี้นอกจากความน่ากลัวของจระเข้แล้วการเอาชีวิตรอดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเพื่อนด้วยครับตอนที่แบบ มันเป็นเรื่องของการเสียสละด้วยครับเพราะว่าเวลาเราจะแบบ ถึงเวลาเราจะต้องต้องสู้กับ สิ่งที่เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับแบบถึงแก่ชีวิตอะไรเงี้ยว่าจะเป็นยังไงกันบ้างเราจะรอดกันหรือเปล่าเราก็ต้องไปติดตามใน ภาพยนตร์เรื่องนี้ใช่ครับเราผมก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันพี่บอย ให้เข้าไปดู
พร้อมกัน
หลายทีแล้วแต่ผมอะไม่เข้าไปดูเพราะว่าอยากรอลุ้นรอดูพร้อมกับผู้ชมทุกคนครับใช่
พีพีเราเรื่องของเรายังไงครับกับบทของแจม
ในเรื่องนี้
ก็เป็นแบบการพลิกบทบาทสำคัญเหมือนกันค่ะเพราะว่าก็ไม่เคยได้รับ character แบบนี้มาก่อนเลยแล้วก็อาจจะดูแซ่บขึ้นนิดนึงนิดเดียวพอ
นิดเดียว
นิดเดียว
เล่นเป็นตัวเองไหม
ก็ไม่เท่าไหร่นะพี่
ลองไปดูในภาพยนตร์ภาพยนตร์
แต่อยากให้ดูจริงๆเพราะว่าไม่ใช่หนูคนเดียวที่เปลี่ยนไป
ใช่
มีเพื่อนที่เปลี่ยนไปด้วย
หมายถึงพลอย
หมายถึงแก
เออ
บทของเรามันน่าติดตามหรือมันสร้างแบบความตื่นเต้นให้คนดูยังไงบ้างครับพี่พี
คือตื่นเต้นมากเพราะว่าจริงๆอ่ะถ้าดูแบบจากตรงเนี้ยคือหนูเนี่ยน่า น่าจะโดนจระเข้งับเป็นคนแรกแล้วก็อยากจะอยากจะฝากให้ทุกคนนะช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วย เพราะว่า เราก็ไม่รู้นะว่าชะตาชีวิตเราจะเป็นยังไงในเรื่อง
ครับ
บิว
เป็นยังไงบ้างความท้าทายในเรื่องนี้
ก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทที่ที่ character เนาะเหมือนพีพีเลยครับ ก็เรื่องนี้ก็จะแบบพลิก character หน่อย แล้วก็จะมีความดุ มีความแบบว่าเออแบบเหี้ยวๆหน่อยครับแบบว่า
เหมือนคุณถนัดแบบเล่นได้เลยนะ
โอ้ย
ทำการบ้านมาดีครับเพื่อนผม
เก่ง
ไม่ต้องพูด ครับผมก็ประมาณ แล้วก็มันอยากจะฝากให้ดูตอนที่แบบว่าอย่างที่การบอกนะฮะพอมันเสี่ยงอันตรายจริงถึงชีวิตเนี่ย ความข้างในเนาะ มาข้างในของตัวเองแต่ละคนเนี่ยจะแสดงออกมาอย่างไรบ้างบางคนก็เห็นแก่ตัวเลย บางคนก็แบบเออเสียสละอะไรอย่างเงี้ย
ฝั่งนี้
ค่ะ ก็ บทพลอยก็เหมือนเป็นอีกบทหนึ่งที่ได้เปลี่ยนบทบาทกันค่ะ ส่วนใหญ่พลอยก็จะเล่นแต่หนังผีทุกคนก็จะชินหนังผีของพลอยแต่เรื่องนี้เป็นแบบเรื่องแรกที่พลอยมีบู๊ด้วย แล้วก็มีดราม่าแบบหนักๆอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้ทำหลากหลายมากๆสนุกดีค่ะ
สำหรับของฟลุกก็ จริงๆก็ เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าอยากให้ไปรอในติดตามภาพยนตร์ก็ คิดว่าทุกคนคง
อย่ามีพิรุธไม่เอา
เฮ้ยมีพิรุธเหรอ
อย่าอย่าอย่า
ต้องไปติดตามในภาพยนตร์ครับ ก็อาจจะเห็นอะไรที่มันแบบแปลกใหม่ เซอร์ไพรส์คนดู
ตัวตัวฟลุกจะเป็นกิมมิคของเรื่องนี้
ก็ไม่ขนาดนั้นทุกคนเป็นกิมมิคหมดเหมือนในเรื่องนี้คือมันจะเล่าตัวละครความสัมพันธ์ของกลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยครับ ซึ่งเราก็เป็นหนึ่งในนั้นอะไรอย่างเงี้ยที่ที่ที่อาจจะมีความสัมพันธ์อะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องไปดู
ค่อนข้างซับซ้อน
ซับซ้อนซับซ้อน
ตัว
ทางผู้กำกับเองคาดหวังแค่ไหนคะกับเรื่องนี้เพราะว่าหลายคนก็รอดูว่าเอ้ยซีจง ซี จี เอ้ยนักแสดงอย่างนี้เอ้ยมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็สำหรับเรื่องนี้ก็คาดหวังครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ท้าทายครับ แล้วก็มันเป็นผลงาน masterpiece ของผมด้วยครับ แล้วก็ผมผมใช้เวลาทำนานมากครับพิถีพิถันในเรื่องของคอมพิวเตอร์กราฟิก ซี จี เนี่ยผม แก้แล้วแก้อีกครับกว่าจะ ออกมาเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ครับก็อยากให้ทุกคนติดตามภาพยนตร์เรื่องนี้ครับผม
ให้ฝากนะครับจะได้ชมกันเข้าฉายเมื่อไหร่อะไรยังไง
ครับก็ขอฝากอมตะพันธุ์สยองด้วยนะครับ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้นะครับ ทุกโรงภาพยนตร์นะครับ อยากให้ ทุกคนไปชมนะครับ เป็นฝีมือคนไทยนะครับ แล้วก็ ซี จี ก็คนไทยทำครับ และนักแสดงก็เป็นคนไทย อยากให้อุดหนุนหนังไทยครับ ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ